มีเกณฑ์ว่า พอรักตัวเองเป็นแล้วความรักดีๆ จะเข้ามาเธอ เข้ามาแบบทั้งๆที่คุณนั่งสวยๆอยู่บ้านดูสินะ ก็ยังจะเข้ามาอยู่นั่นนะคะ เพราะว่าคุณสวยนะ <laughs> ดูแลตัวเองเป็นไง โอ้ยเธอสัญญาณที่จะทำให้เธอรู้ว่า กำลังจะมีความรัก ก็คือคุณดูแลตัวเองอย่างดี มันจะมีจิตวิญญาณหนึ่งนำมาก่อนนะคะนำมาก่อนคุณจะสัมผัสได้ถึงความฝันนะ ว่าอาจจะมีคนมาแอบชอบคุณ มีพลังงานของ self love ขึ้นมาแบบว่าแรงมาก ใครที่กำลัง healing ตัวเองอยู่นะคะ คุณกำลังเข้าสู่โหมดของการที่รักตัวเองเป็นโดยแท้จริง ดูแลตัวเองตั้งแต่ปลายเล็บนะคะ ยันแบบว่ารูขุมขนเนี้ยนะคะ <laughs> นะคะ ดูแลตัวเองอย่างดีมากนะ คุณกำลังจะได้รู้ขั้นตอนการดูแลตัวเองขั้นสุดนะคะ เพื่อที่จะเป็นคนในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะนี่ โอ้แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เนรมิตอะไรได้ทุกอย่างในแบบที่คุณต้องการนะ มีเกณฑ์ว่า พอรักตัวเองเป็นแล้วความรักดีๆ จะเข้ามาเธอ เข้ามาแบบทั้งๆที่คุณนั่งสวยๆอยู่บ้านดูสินะ ก็ยังจะเข้ามาอยู่นั่นนะคะ เพราะว่าคุณสวยนะ <laughs> ดูแลตัวเองเป็นไง โอ้ยเธอสัญญาณที่จะทำให้เธอรู้ว่า กำลังจะมีความรัก ก็คือคุณดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็มีความสุขอยู่ที่บ้าน แล้วมันจะมีจิตวิญญาณหนึ่งนำมาก่อนนะคะนำมาก่อนคุณจะสัมผัสได้ถึงความฝันนะ ว่าอาจจะมีคนมาแอบชอบคุณ เธอเข้ามาทางจิตวิญญาณก่อนอ้ายจากนั้นล่ะค่ะ ทุกอย่างก็จะดำเนินการต่อไปนะคะ แล้วก็เธอมีเกณฑ์ว่าเขาจะมาทำความรู้จักกับเธอนะคะ จนถึงขั้นแบบเป็นครอบครัวกันได้ คนคนนี้อาจจะเป็นครอบครัวเก่านะคะ มีจิตวิญญาณของการเป็นครอบครัวเก่า แบบดั้งเดิมอะเธอ แบบรู้จักกันมาหลายภพหลายชาติอะไรเงี้ย หลังจากที่คุณมี self love หรือว่ารักตัวเองเป็นแล้ว เหมือนมันจะเป็นการเปิดประตูเปิดมิติให้เขาได้เข้าถึงตัวคุณได้นะ คู่เก่าอะไรอย่างงี้เนาะแบบเขาจะเข้ามาในความฝันความคิดความรู้สึก จากนั้นแล้วเนี่ยปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามโชคชะตาได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะ ดีใจด้วยคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เริ่มจาก self love ก่อนเลยนะคะ